ร้อยตรีมโนธรกวีกิจรัตนานายกเทศมนตรีตำบลประดับครับ รองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะคะพร้อมคณะของท่านนะคะเดินทางนะคะมายังนะคะเทศบาล ค่ะขณะนี้นะคะ ค่ะ
ขอโทษนะครับพี่สื่อมวลชนครับขอโทษนะครับพี่ ขอท่านเลยครับพี่ครับ
ขณะนี้นะคะท่านจะเดินนะคะ มานะคะยังนะคะจุดนั่นคือห้องประชุมนะคะของเทศบาล
สื่อครับโทษนะพี่เปิดทางโทษนะครับเปิดทางนิดนึงครับพี่ซ้ายมา
ดังๆค่ะพี่น้องคะ
ขอเสียงดังๆครับราชสีมานะครับยินดีต้อนรับพณท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ นะครับได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับพร้อมคณะท่านสสท่านรัฐมนตรีหลายท่านท่านทีเดียวนะครับที่ได้เข้ามานะครับในการ
ขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้นะคะห้านาทีนะคะสำหรับการบันทึกภาพนะคะ
สำหรับถุงยางชีพนะครับต้องกราบขอบพระคุณพระท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
มันจะมีครับน้ำกับเกิดการ
น้ำจากที่ไหนจะมาถ้ามันไม่มีน้ำ
คือลำน้ำลำเชียงไกรตอนล่างนะครับ
ในอ่างเก็บน้ำเนี่ย
ครับตอนนี้ชะลอไว้ตอนบนครับนายเพราะว่าตรงนี้
มีน้ำอยู่อย่างน้อยสิบแปดล้านครับ
ต้องต้องคอยมาดูนะ
ครับนายครับ
ว่าจากพวกจากน้ำที่จะมาเนี่ยมันจะมา
ต้อง
ว่าน้ำมันจะตกเท่าไหร่
ครับ มันอยู่ระหว่าง